តាเจ่าហើយមកងាយសំអត់រ៉ោតាមកน้ําកខូនពូហอมមិនក្រកតទីហอมបិមម៉ូនហอมណតាបកជាសវកគូនម៉ូនបើសំអត់គេកត់រងប់ទៅណហอมតៃຕົនបាក់កនុងសៀនចៃហមើបណសៀនចៃហមើបជីតៀនម唧នេះດີជីតៀនម唧នេះດີ เลี้ยวเตียนอาหนาวนี้ดี้ชีเตียนอาเป้านี้ดีปาเตียนอาจารย์นี้ดีเจียวเตียนจี่อจิดี้ชื่อเตียนเจ้าเน็ดดี้ชื่ออีเตียนจะบัวเน็ดดี้ชื่ออ่อเตียนจะใบเน็ดดี้ ền, นะแต่จะปล่อยแรงหมดนะอีเตียนโมเน็ดดีเลี้ยงเตนะียน บ้านนีดดีสานเตียนป่อยนีดดีซื้อเตียนเป้านีดดีโอ้เตียนกระซ้านีดดีเรี่ยวเตียนอาาวนีดดีชี้เตียนหาเป้านีดดีปลาเตียนอาจารนีดดีเจียวเตียนจีนีดดีซื้อเตียนเจ้านีดดีชื้อเตียนจมวันนดดี เลี้ยงเตียนจุบานี่ดีจุบานี่ตอนนี้ผมเลี้ยงเตียนย้อยสมัครเครปน้อปัญญัติคอทอคอทะหวักกดกดหมุนปุ่มออติค์พังกดไลค์กดแชร์พังโน้นตะระอยู่กลางๆเรานะพังกดไลค์กดแชร์ก็วะตะดิพังติดตามองค์กลางย้อยตามนะเกินสมอราเอาเชียๆนี่